อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมมาสารถิสัทธา เทวา มนุสานังพุทโธภะคะวา ติ
ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ ผู้เสด็จไปดีแล้วผู้รู้แจ้งโลก ผู้ฝึกสารถีที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า ผู้เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ผู้จำแนกแจกแจงพระธรรมอันประเสริฐ ขอนอบน้อมแด่พระธรรมคำสอนที่พระองค์ทรงเคารพบูชา เป็นธรรมที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงปรากฏชัดได้ด้วยตัวเอง ขอนอบน้อมแด่หมู่พระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลายผู้ปฏิบัติเพื่อกำจัดราคะ ผู้ปฏิบัติเพื่อกำจัดโทสะ ผู้ปฏิบัติเพื่อกำจัดโมหะตรัสรู้อริยสัจธรรมตามพระผู้มีพระภาคเจ้า
คำว่ามารนี่แปลว่าผู้ฆ่า มาระนี่แปลว่าผู้ฆ่า มานี่มีอยู่5อย่างนะ อันพระองค์เนี่ยเป็นผู้ชนะมารทั้ง5อย่างประเสริฐ ตัดกิเลสตัดอนุสัยตัดทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดเกลี้ยงเลย และพระธรรม หรือว่าธรรมะแปลว่าทรงไว้ซึ่งผู้ปฏิบัติตาม ไม่ให้ตกไปสู่โลกที่ชั่ว หรือว่าทรงไว้ซึ่งผู้ปฏิบัติไม่ให้ไปสู่อบายทุคติวินิบาต ธรรมะอย่างนี้สิเนาะจึงจะเป็นสรณะได้ ถ้าธรรมะว่าสภาวะธรรมทั้งหลายเนี่ยแข็งก็เป็นสภาวะเอาเป็นสรณะได้ไหม โอ้ถูกสมมตินะถูกจับแข็งอย่างเงี้ยถูกจับแข็งหรือกระทบเก้าอี้แข็งเนี่ยถามว่าแข็งอย่างเงี้ยเอาเป็นสรณะได้ไหม แต่ความรู้ในเรื่องแข็งเนี่ยเอาเป็นสรณะได้ไหม ได้คำสอนที่ตรัสสอนเรื่องราวเหล่านี้ทั้งหมดเอาเป็นสรณะได้นั่นแหละอันพระธรรมก็คือพระทบทวนสภาวะที่เป็นธรรมะคือหนึ่ง พระ ปริยัติธรรม อริยมรรคอริยผล นิพพานนี่ชื่อว่าเป็นธรรมะที่เป็นสรณะ นะ ธรรมะที่เป็นสรณะจริงๆมีอยู่สภาวะธรรมได้4ประการนี้นะ ต่อไป ภิกษุสงฆ์ภิกษุสงฆ์ก็คือใคร หมู่ชนผู้สมบูรณ์ด้วย ศีลและทิฏฐิ ศีลนี่ได้แก่อะไรศีลได้แก่จาตุปริสุทธิศีล ความบริสุทธิ์ของศีลสี่ประการ นะผู้หมู่ชนที่สมบูรณ์ด้วยความบริสุทธิ์แห่งศีลคือความสังวรทางกายทางวาจาทั้งสี่ประการ นะหนึ่งปาติโมกขสังวรศีล ตามสมควรแก่เพศและฐานะ สองอินทรีย์สังวรศีล ความสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ให้เป็นบาปเป็นอกุศล สามปัจจยสานิสิตศีลการพิจารณาปัจจัยสี่ สุดท้ายอาชีวะปาริสุทธิศีลการเลี้ยงชีพเลี้ยงชีวิต ได้ปัจจัยสี่ได้โดยถูกทำไม่ผิดธรรมมา อย่างนี้เรียกว่า อาชีวะปาริสุทธิศีล เนี่ยเรียกว่ามีศีลเนี่ยมารยาททางกายทางวาจาเนี่ยสม่ำเสมอกันหมด แต่มีความหลากหลายนะไม่ใช่ว่าทุกคนพูดเหมือนกันนะไม่ใช่อย่างนั้นคำว่าศีลก็คือ วินัยเนี่ยเหมือนกันหมดเลยและต่อไปผู้มี ทิฏฐิ มีทิฏฐิเสมอกัน ทิฏฐิในที่นี้หมายถึงสัมมาทิฏฐิผู้มีสัมมาทิฏฐิเสมอกันด้วยสัมมาทิฏฐิ เสมอกันด้วยสัมมาทิฏฐิก็คือสัมมาทิฏฐิที่หนึ่ง กรรมสกตาสัมมาทิฏฐิ มีความเชื่อในเรื่องกรรมและผลของกรรมเนี่ยคล้ายกัน แต่ความสามารถแตกต่างกันนะแต่ว่ามีความเชื่อมั่นในหลักกรรมเหมือนกันหมดเลย สอง วิปัสสนาสัมมาทิฏฐิมีความรู้เรื่องขันธ์เรื่องธาตุเรื่องอายตนะเหมือนกัน แต่ว่า เรียนเหมือนกันแต่ว่าฉลาดเท่ากันหรือไม่อีกเรื่องหนึ่งนะ นั่นแหละแต่ว่าเรียนเรื่องวิปัสสนาภูมิเหมือนกัน แล้วก็ต่อไปมัคคะสัมมาทิฏฐิ ท่านมีอริยมรรคสัมมาทิฏฐิเหมือนกันแต่ว่าบางท่านเป็นโสดาปัตติมรรคบางท่านเป็นสกทาคามีมรรคบางท่านเป็นอนาคามีมรรคบางท่านเป็นอรหัตตมรรคบางท่านอรหัตตมรรคแบบสุขาวิปัสสกบางท่านอรหัตตมรรคแบบ เตวิชาวิชาสามบางท่านเป็นอรหัตตมรรคแบบ ปฏิสัมภิทาสี่หรืออภิญญาหก ไม่เหมือนกันแต่ว่ามีมรรคเหมือนกันฉะนั้นพระอริยสงฆ์เหล่านี้ผู้สมบูรณ์ด้วยศีลและทิฏฐิ ท่านเหล่านี้แหละเป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่านั่นแหละแล้วท่านเหล่านี้เป็นผู้แสดงธรรม
ผู้ที่เสมอกันด้วยศีลและทิฏฐินี่นะครับ ก็พวกนี้ก็จะไปเจอกัน ก็จะไปอยู่รวมกันใช่ไหมถ้าเสมอกัน ถ้าเช่นตัวว่า อย่างพวกเรานี่นะถ้ามีศีลเสมอกัน ทิฏฐิเสมอกัน ก็จะมีโอกาสที่ไปอยู่ในภพภูมิเดียวกัน
เจริญพร
ใช่ไหมครับ ก็อย่าง
ส่วนใหญ่ก็อยู่ในภพภูมิเดียวกันแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันเพราะว่าอย่างอนาถบิณฑิกะนี้เกิดในสวรรค์ชั้น ดุสิต นางวิสาขาเกิดในสวรรค์ชั้นนิมมานรดี สูงกว่า ดุสิตอีกนั่นแหละ
ก็เอาสุคติเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าโดยภูมิก็คือสุคติเหมือนกัน นั่นแหละ อันผู้ที่สมบูรณ์ด้วย ศีลและทิฏฐิอย่างนี้เนี่ยชื่อว่าพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า เหมือนกันโอ้โหเห็นพระ เมาแอนกลางถนนนะว่าโอ้ยพระสงฆ์เราเนี่ยทำไมเสียหายอย่างนี้ ร้องไห้เลยไงถามว่าเอ้ยอย่างนั้นนี่เอามาเป็นสารณะได้เหรอท่านยังจะเอาตัวท่านไม่รอดเลยอ่ะจะให้มาเราพึ่งท่านเนี่ยหน้ามืดแน่ ท่านช่วยเราไม่ไหวแน่ท่านเองก็ช่วยตัวเองให้มันรอดเถอะนั่นแหละเพราะฉะนั้นผู้ที่สมบูรณ์ด้วยคุณธรรมเหล่านี้นะจึงจะเป็นสารณะเพราะฉะนั้นถามว่าเหมือนกับข่าวหนังสือพิมพ์ออกมาทุกวันโอ้โหภิกษุสงฆ์รูปนี้อันนี้พูดไม่ถูกนะ เราจึงให้แยกว่าบุคคลก็คือบุคคล บางทีหนังสือพิมพ์ก็พูดดีนะอารัชชีเลยใช้คำต้นๆเลยอารัชชีอย่างถ้าเงี้ยถูกต้องเลยเพราะเป็นบุคคลที่ขาดหิริและโอตัปปะ อันนะอารัชชีก็มาจากผู้ไม่อายต่อชั่วไม่กลัวต่อบาปเมื่อกี้เนี่ยท่านใช้คำว่าภาละธรรมาอันภิกษุบุคคลเนี่ยเป็นพาลก็มีเป็นบัณฑิตก็มีส่วนที่เป็นบัณฑิตนั้นที่เป็นพระอริยบุคคลก็มีอันผู้ที่เป็นพระอริยบุคคลตั้งแต่พระโสดาบันเป็นต้นนั่นแหละเราจึงควรเอาท่านมาเป็นสรณะมาเป็นที่พึ่ง ทีนี้พระพุทธเจ้านี่ก็สอนให้ชัตตมานพเนี่ยถึงสรณะอย่างนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญทีแรกข้าพระองค์ได้กล่าวว่าไม่รู้คือพระพุทธเจ้ามาถามว่าดูก่อนมานพเธอรู้จักสรณะไหม ทีแรกข้าพระองค์บอกว่าไม่รู้แต่ภายหลังได้กระทำตามพระดำรัสของพระองค์อย่างนั้นทีเดียว นี่เรียกว่าทั้งหมดนี้เป็นสรณะนะ พระองค์ตรัสสอนว่า จงอย่าฆ่าสัตว์ อย่าประพฤติกรรมไม่สะอาดต่างๆผู้มีปัญญาทั้งหลายไม่สรรเสริญความไม่สำรวมในสัตว์ทั้งหลายเลย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญทีแรกข้าพระองค์ได้กล่าวว่าไม่รู้แต่ภายหลังได้กระทำตามพระดำรัสของพระองค์อย่างนั้นทีเดียวพระองค์สอนถึงสารณะและก็สอนเรื่องศีลต่อไปเลย เพราะว่า การฆ่าสัตว์นั้นชื่อว่าเป็นการปรับพฤติที่ไม่สะอาด นะ แล้วการฆ่าอย่างนี้ส่วนใหญ่เนี่ยใครก็อยากปกปิดไว้ทั้งนั้นใช่ไหมของไม่สะอาดส่วนใหญ่แล้วก็อยากปกปิดกันนั้นการฆ่าสัตว์นั้น เป็นเรื่องที่บัณฑิตหรือผู้มีปัญญาทั้งหลายเขาตำหนิตลอดเวลาไม่ว่าในการไหนๆเลย ในอดีตการบัณฑิตทั้งหลายเขาก็ตำหนิการฆ่า ในปัจจุบันนี้บัณฑิตทั้งหลายก็ตำหนิการฆ่าในอนาคตอีกต่อไปบัณฑิตทั้งหลายก็ตำหนิการฆ่าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยไอการฆ่าอย่างนั้นจงเป็นผู้สังวรด้วยศีลสังวรปิดกั้นไม่ฆ่า พระองค์ตรัสสอนว่าอย่าเป็นผู้มีความสำคัญของที่เจ้าของมิได้ให้ แม้ที่ชนอื่นรักษาไว้ว่าเป็นของควรถือเอา ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญทีแรกข้าพระองค์ได้กล่าวว่าไม่รู้แต่ภายหลังได้กระทำตาม พระดำรัสของพระองค์อย่างนั้นทีเดียว พระองค์ตรัสสอนว่าอย่าได้ล่วงเกินภริยาของคนอื่นที่คนอื่นรักษา นั่นเป็นสิ่งที่ไม่ประเสริฐ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญทีแรกข้าพระองค์ได้กล่าวว่าไม่รู้แต่ภายหลังได้กระทำตามพระดำรัสของพระองค์อย่างนั้นทีเดียว พระองค์ตรัสสอนว่าอย่าได้กล่าวเรื่องจริงเป็นเท็จ ผู้มีปัญญาทั้งหลายไม่สรรเสริญมุสาวาทเลย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญทีแรกข้าพระองค์ได้กล่าวว่าไม่รู้แต่ภายหลังได้กระทำตามพระดำรัสของพระองค์อย่างนั้นทีเดียว พระองค์ตรัสสอนว่าจงงดเว้นจากน้ำเมาเป็นเครื่องให้คนปราศจากสัญญา หมดสัญญาเลยนะถ้ามีเมาแล้วเนี่ย สัญญาในที่นี้ก็คือเช่นธรรมสัญญาอะไรเป็นบุญเป็นบาปนี่น้ำเมาเข้าไปแล้วเนี่ยธรรมสัญญาเหล่านี้ก็หายไปหรือว่าโลกสัญญาก็หายด้วย โลกสัญญาก็คือความเป็นพี่เป็นน้องเป็นป้าเป็นน้าเป็นอาเนี่ยคนเมาไปแล้วเนี่ยโลกสัญญาเหล่านี้ก็หมดไปเพราะฉะนั้น จงงดเว้นจากการดื่มน้ำเมาซึ่ง เป็นเครื่องให้คนปราศจากสัญญานั้นทั้งหมดข้าแต่พระองค์ผู้เจริญทีแรกข้าพระองค์ได้กล่าวว่าไม่รู้ แต่ภายหลังได้กระทำตามพระดำรัสของพระองค์อย่างนั้นทีเดียว ข้าพระองค์นั้นถือเอาสิกขาบทห้าในศาสนานี้ปฏิบัติในธรรมะของพระตถาคต ได้ไปยังทางสองแพร่งท่ามกลางพวกโจร พวกโจรเหล่านั้นฆ่าข้าพระองค์ที่ทางนั้นเพราะโภคะเป็นเหตุนะกำลังรับศีลมาดีๆเลยก็ตายเลยถูกฆ่าตาย ข้าพระองค์นั้นระลึกถึงกุศลนี้เพียงเท่านี้ คำถามนะคำถามที่พระพุทธเจ้าถามว่าไอ้วิมานทั้งหมดเหล่านี้ท่านได้แต่ใดมาว่างั้นทำบุญอะไรมาเหรอก็บอกว่าได้มาจากการสมาทาน สรณะนะการถึงสรณะและสมาทานศีล กุศลอื่นนอกจากนั้นของข้าพระองค์ไม่มี คืออย่าลืมนะว่ามานพคนนั้นเนี่ย เจริญกุศลจิตในเวลาใกล้ตายใช่ไหม เวลาใกล้ตายก็นึกถึงสรณะและศีลฉะนั้นบุคคลที่มีจิตผ่องใสใกล้จะตายแล้วเป็นไง จิตเตอสังกิลิเถ สุคติปาติกังขาบุคคลเมื่อจิตไม่เศร้าหมองอสังกิลิถะเนี่ยแปลว่าไม่เศร้าหมองจิตที่ไม่เศร้าหมองสุคติก็หวังได้ ด้วยกรรมอันสุจริตนั้นข้าพระองค์จึงเกิดในหมู่เทวดาชั้นไตรทิพย์ไตรทิพย์ก็คือสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พรั่งพร้อมด้วยสิ่งที่น่าปรารถนา ขอพระองค์โปรดดูวิบากแห่งการสำรวมชั่วขณะชั่วครู่หนึ่ง ชั่วแป๊บเดียวนะ ด้วยการปฏิบัติธรรมตามสมควรคือการปฏิบัติธรรมสมควรแก่สรณะและศีล ซึ่งเหมือนรุ่งเรืองอยู่ด้วยยศ คนเป็นอันมากผู้มีกรรมอันต่ำทรามเพ่งดูข้าพระองค์ ก็นึกกระยิมใครเห็นแล้วก็โอ้โหยิ้มเลยนะใครเห็นแล้วก็เห็นคนมีบุญเนี่ยส่วนใหญ่จะยิ้มทั้งนั้นแหละเนาะถ้าในหลวงมาเนี่ยพวกเราเนี่ยยิ้มเลยนั่นแหละถ้าคนมีบุญเนี่ยคนเห็นแล้วยิ้มเลยถ้าคนมีบาปนะอุ้ยมาทำไมก็ไม่รู้ นั่นแหละ สมมติว่าลองดูนะถ้าคนเดินมาเนี่ยเรารู้สึกชื่นใจนะถ้าหมาเดินมาดูดิ ถ้าหมาตัวดูๆหน่อยนะโอ้โหมาไงวะเนี่ย นั่นแหละอันถ้าผู้ที่มีตราบาปติดตัวมาด้วยเนี่ยคนจะรังเกียจแต่ถ้าคนมีแต่ตราบุญติดตามมาเนี่ยใครก็อยากพบใครก็อยากเห็น โปรดดูเถิดข้าพระองค์ถึงสุคติและถึงความสุขด้วยเทศนาเล็กน้อย ก็เหล่าสัตว์ผู้ที่ฟังธรรมของพระองค์ติดต่อกันเหล่านั้น เห็นทีจะสัมผัสพระนิพพานอันเป็นแดนเกษมเป็นแน่ นะคนที่ฟังธรรมมากๆฟังอย่างติดต่อกันแล้วก็ฟังด้วยความรู้ความเข้าใจเขาคงสัมผัสนิพพาน สัมผัสธรรมะเป็นที่สงบระงับจากตัณหาได้ กรรมที่ทำแม้น้อยก็มีวิบากใหญ่ไพบูลย์ทำไม่มากนะแต่ว่าผลแห่งกุศลเขาจะเรียกมหากุศลไง ให้ผลมากเกินกว่าที่ทำตั้งมากมายมหาศาลกุศลจิตนะถ้ามันเกิดนะไม่ต้องมากขนาดไหนก็ได้แต่ว่าให้ผลเกินคาดเกินคิดอย่างนั้น เพราะธรรมะของพระตถาคตแท้ๆโปรดดูเถิด เพราะเป็นผู้ได้ทำบุญไว้ ฉัตตมานพจึงเปล่งรัศมีสว่างตลอดแผ่นปฐพีเหมือนดั่งดวงอาทิตย์ คนพวกหนึ่งก็ประชุมปรึกษากันว่ากุศลนี้เป็นอย่างไร โอ้ใครเห็นโอ้ยเขาทำบุญกันยังไงมานะทำไมได้บุญมากมายขนาดนั้น พวกเราจะประพฤติกุศลอะไรพวกเรานั้นได้ความเป็นมนุษย์แล้วพึงปฏิบัติมนุษยธรรม มีศีลกันอยู่อีกทีเดียวนะคือถ้าใครนะรู้ว่าเหตุแห่งความสุขเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยมาด้วยผลของบุญ ใครๆเขาก็กระยิมใครๆก็อยากจะทำในสิ่งนั้นนั่นแหละ แต่ว่า คนนี้เขาไม่รู้ผลของบุญอ่ะเหมือนที่พระพุทธเจ้ารู้อ่ะโยมเขาจึงไม่ทำบุญกันอันเราไม่แปลกใจเลยนะว่า ทำไมเขาจึงไม่ทำบุญกันเราไม่ต้องตำหนิเขาหรอกถ้าใครมีปัญญาเท่ากับพระสารีบุตรนะเขาก็ทำบุญกันแน่นอนแหละ ถ้าใครมีปัญญาเท่าพระพุทธเจ้าด้วยแล้วเนี่ยองค์บอกว่าถ้าไม่ได้ให้ทานก่อนไม่บริโภค นั่นแหละแต่ว่าอวิชชาเนี่ยเป็นเครื่องปกปิดปิดกั้นไม่ให้เห็นกรรมและผลของกรรมสัตว์ทั้งหลายจึงตนีอยู่ เพราะฉะนั้นพวกเรานั้นได้ความเป็นมนุษย์แล้วพึงปฏิบัติมนุษยธรรม มนุษยธรรมคืออะไร มนุษยธรรมคืออะไร มนุษยธรรมก็คือกุศลกรรมบท10ประการ กุศลกรรมบททั้ง10ประการชื่อว่ามนุษยธรรมเพราะว่ากุศลกรรมบท10ประการนี้ ให้ผลมาเกิดเป็นน้อยที่สุดมาเกิดเป็นมนุษย์เขาจึงเรียกว่ามนุษยธรรม และก็เกิดสูงทั้งเทวดาด้วย ส่วนอุตริมนุสธรรม ก็คือธรรมะที่ยิ่งกว่าของมนุษย์ก็คือพวกฌานพวกฌานนี้จะทำให้ไปเกิดพรหม เขาจึงเรียกว่ามนุษย์อุตริก็คือยิ่งกว่ามนุษย์นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า คนเนี่ยรู้จักว่ากุศลเนี่ยเป็นอย่างไรกุศลเนี่ยคืออะไร ผลของกุศลก็จะคนก็จะทำกุศลปฏิบัติมนุษยธรรมมีศีลกันอยู่อีกทีเดียว พระศาสดานี้ทรงมีอุปการะมากทรงอนุเคราะห์อย่างนี้ เมื่อข้าพระองค์ถูกโจรฆ่าชิงทรัพย์ ยังกลางวันแสกๆอยู่เลยสมัยก่อนเนี่ยนะฆ่ากันกลางวันแสกๆเลยนะ ที่เดินทางเปลี่ยวเนี่ยเขาฆ่ากันเลย ข้าพระองค์นั้นเป็นผู้เข้าถึงพระองค์ผู้มีพระนามอันเป็นสัจจะ ขอพระองค์โปรดอนุเคราะห์เถิด ข้าพระองค์ทั้งหลายขอฟังธรรมอีกนะวันก่อนนี้ ฟังธรรมได้ผลใช่ไหมทำให้ ได้ถึงไตรสรณคม ถึงไตรสรณคมและสมาทานศีลทำให้เกิดในสวรรค์ตอนหลังนี้ขอฟังธรรมอีกอย่างนั้นเผื่อได้ดีต่อไปอีกใช่ไหม พระองค์ก็เลยทรงแสดงธรรมว่า ชนเหล่าใดในศาสนานี้ละกามราคะ อนุสัยคือภวราคะ และโมหะละได้ขาด ชนเหล่านั้นย่อมไม่ต้องนอนในครรภ์คือเกิดอีกเพราะถึงปรินิพพานดับทุกข์เย็นสนิท มีอธิบายว่า ชนเหล่าใดดำรงอยู่ในศาสนานี้ย่อมละคือย่อมถอนกามราคะได้ขาดไม่เหลือเลย ชนเหล่านั้นย่อมไม่ต้องนอนในครรภ์อีกนะถ้าหากว่ากามราคะแบบทั่วไปละได้ก็เป็นพระอนาคามีถ้าละกามราคะหรือไอตัวโลภะได้เด็ดขาดก็เป็นพระอรหันต์ เพราะถอนโอรัมภาคิยะสังโยชน์เบื้องต่ำได้แล้วถ้าหากว่าถอนสกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาศีลพัตตปรามาส กามราคะและปฏิฆะได้เขาเรียกว่าโอรัมภาคิยะสังโยชน์สังโยชน์อันมีในเบื้องต่ำผู้ที่ถอนสังโยชน์5ประการเหล่านี้ได้ผู้นั้นก็ ไม่ต้องนอนในครรภ์อีก เพราะเป็นพระอนาคามีถ้าเป็นพระสกทาคามีเนี่ยยังนอนในครรภ์อีกครั้งหนึ่ง นะถ้าหากว่าไม่ได้บรรลุคุณธรรมชั้นสูงต่อไปตายแล้วไปเกิดในเทวโลกหรือมาเกิดเป็นมนุษย์อีกก็ว่าสามารถมีสิทธิ์นอนในครรภ์อีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าหากว่าเป็นพระอนาคามีนี้ไม่ต้องนอนในครรภ์อีกเลย อันหนึ่งชนเหล่าใดละโมหะ เพิกถอนโดยประการทั้งปวงชื่อว่าละภวราคานุสัยได้ จึงไม่มีคำที่จะต้องกล่าวว่าชนเหล่านั้นต้องนอนในครรภ์อีกดังนี้ นะถ้าหากว่าคนนั้นหมดโมหะแล้วเนี่ยจะต้องพูดไหมว่าเขาจะต้องนอนในครรภ์อีก ไม่ต้องพูดแล้วคนที่ละโมหะได้โดยเด็ดขาดก็คือ พระอรหันต์พระอรหันต์ปรินิพพานดับทุกข์เป็นผู้เย็นสนิทแล้วจริงอยู่ชนเหล่านั้นเป็นอุดมบุรุษอุดมนี่แปลว่า อุดมเป็นบาลีนะ แปลว่าอะไรไทยๆเรา อุดมอุตมะบาลีมาจากอุตมะแปลว่าสูงสุดนั่นแหละเป็นบุรุษสูงสุดถึงปรินิพพานดับทุกข์ ด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุแปลว่าดับทั้ง กิเลสด้วยดับทั้งวิบากและกรรมชรูปด้วยถ้าดับวิบากและกรรมชรูปเชื้อที่จะให้ปฏิสนธิในภพใหม่ไม่มีแล้วก็จะเหมือนกับ ประทีป ที่จุด หมดไส้ด้วย หมดน้ำมันด้วย ถามว่าเพลิงหรือไฟอันนั้นจะอยู่ที่ไหน นะหายไปพยามารตามหาวิญญาณไม่พบอย่างนี้แหละเรียกว่า อนุปาทิเสสนิพพานธาตุแต่ถ้าคนทั่วไปนะใครมาแช่งว่าโอ้ยอย่าได้ผุดได้เกิดอีกเลยเนี่ยโอ้สาธุถือว่าพรอันประเสริฐ นะเพราะคนที่ไม่เกิดเลยก็คือพระอรหันต์ถ้าใครด่านะว่าอย่าได้ผุดจะได้เกิดอีกเลยเนี่ยขอให้ยิ้มเถอะสาธุก็ทำบุญทุกวันก็ปรารถนาอันนี้แหละเหมือนกัน นั่นแหละก็ปรารถนาไม่เกิดอีกแล้ว จึงเป็นผู้เย็นสนิทนะผู้ที่ดับตัณหาทั้งหมดดับทุกอย่างได้แล้วเป็นผู้เย็นสนิทเพราะความเร่าร้อนทุกอย่าง ที่สัตว์ทั้งปวงเนี่ยเสวยสิ้นสุดในปรินิพพานนั่นเองแม้แต่วิบากและกรรมชรูปก็ ดับหมดเกลี้ยงแล้ว ของเรานี่ก็จะเอาแต่เวทนาไปเสวยสุขอย่างเดียวเลยนะ อันปุถุชนเนี่ยคิดไม่ถูกหรอกว่าความสุขแบบนั้นนี่มันเป็นอย่างไรนั่นแหละ เมื่อเทพบุตรประกาศความที่ตนถึงกระแสอริยะแล้วจับเอายอดเทศนาด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้ากระทำประทักษิณแสดงความนับถือแก่ภิกษุสงฆ์ลาบิดามารดา แล้วกลับเทวโลกตามเดิม ที่จริงนะเนี่ยจบนี้เนี่ยเทพบุตรนี้เป็นพระโสดาบันนะ จบคาถาเมื่อกี้เนี่ยเทพบุตรเป็นพระโสดาบัน ทำพระทักษิณแล้วก็กลับไปเทวโลกใช่ไหมแม้พระศาสดาเสด็จลุกจากพุทธอาสนะเสด็จไปพร้อมกับด้วยภิกษุสงฆ์ มารดาบิดาของมานพโปครสาติพราหมณ์มหาชนทั้งหมดส่งเสด็จพระผู้มีพระภาคแล้วพากันกลับ ไม่ได้บรรลุแค่เทพบุตรองค์เดียวนะ แม้แต่มหาชนที่อยู่ในตรงนั้นเนี่ยบรรลุธรรมมากมาย พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จไปพระวิหารเชตวันตรัสวิมานนี้โดยพิสดารแก่บริษัทที่ประชุมเทศนานั้นได้มีประโยชน์แก่มหาชนอันคิดดูนะผู้ที่หากว่า ถึงไตรสรณคมเนี่ยชั่วเวลาแป๊บหนึ่ง ยังให้ผลได้เกิดในภูมิที่ดีเหมือนกับ มนุษย์ทั้งหลายเนี่ยนะเราไปเห็นคนบางคนเนี่ยเรานึกกระหยิ่มในเขา ถ้าหากว่าคนที่รู้เหตุรู้เรื่องกรรมและผลของกรรม เรื่องบุญหรือเรื่องผลของบุญเขาจะรู้ว่าคนคนนี้เนี่ยเขาทำบุญมาไม่น้อยเลยเขามีบุญนะเขาจึงได้รับความสุขขนาดนี้ถ้าหากว่าคนรู้จักต้นเหตุจริงๆเนี่ยที่จะไม่ทำบุญเนี่ยไม่มีเป็นแน่ ถ้าใครรู้ว่าความโกรธเนี่ยเป็นเหตุให้ไม่งามอ่ะนะ ให้น่าเกลียดเนี่ยทุกคนจะไม่โกรธเลยถ้ารู้โทษของโทสะจริงๆจะไม่มีใครโกรธ ถ้าหากว่าทุกคนรู้อานิสงส์ของเมตตาทุกคนจะต้องเจริญเมตตาแต่ว่าเพราะไม่เห็นโทษของโทสะไม่เห็นคุณของเมตตาก็เลยไม่เจริญ นั่นแหละ ฉะนั้นการนึกถึงคุณของพระผู้มีพระภาคก็เหมือนกันถ้าหากว่าคนที่มีความรู้ความเข้าใจระลึกนึกถึงคุณของพระผู้มีพระภาคก็จะได้รับผลมากมายมหาศาลเราเคยได้ยินนะอัปปมาโนพุทโธ คุณของพระพุทธเจ้าไม่มีประมาณ อัปปมาโนธัมโมคุณของพระธรรมไม่มีประมาณ อัปปมาโนสังโฆคุณของพระสงฆ์ไม่มีประมาณ แต่ว่าคุณของสัตว์ทั้งหลายทั่วไปนี่มีประมาณสามารถนับได้ใช่ไหม ท่านคนนี้มีศีลห้าฟังธรรมะมาแค่นี้แค่นี้แค่นี้มันนับคุณได้เลยว่าไปทำดีมากี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้งนับได้ แต่อริยะคุณทั้งหลายของพระอริยเจ้า หาประมาณไม่ได้ เราไปชั่งอย่างโสดาบันเนี่ยคำว่าโสดาปฏิมรรคอันเดียวเนี่ยนะ เราเทียบไม่ติดเลยว่ามันจะขนาดไหน เราเทียบไม่ได้โอ้โหมันสูงสุดขนาดไหนเพราะบอกว่าถามว่าสมบัติของพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยเยอะไหม มีมหาสมุทร4แผ่นดิน4เป็นขอบเขตว่างั้น โสดาปฏิมรรคเนี่ยมาผ่าออกเป็น16ชิ้น16ส่วน สมบัติของพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยนะยังไม่ถึง1ใน16นั้นเลย คิดว่ามันเทียบกันไม่ติด